ช่วยลมนะครับ ถ้าลมพัดมาก็จะไม่ดับนะครับ แล้วก็มี เบ้าขนมครกนะครับ อันนี้เราตาไก่ ยี่สิบแปด หลุมตาไก่นะครับ ก็เหมาะสำหรับไว้แคะนะครับ คุณลูกค้าเลือกได้นะครับ จะเป็น เบ้าที่เบากว่านี้นะครับ ก็ได้นะครับ เพื่อว่าเวลาก็สวัสดีครับ ร้านตลาดไทแก๊สนะครับ ก็ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่แวะเข้ามาชมนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป คลิป เตาขนมครก ขนมไข่ ขนมครกสิงคโปร์ หอยครก บ้าบิ่นครกครับ รุ่นประหยัดหนึ่งหัวเตานะครับ เดี๋ยวเราจะ ทดสอบก่อนส่งคุณลูกค้านะครับ ขอบคุณคุณลูกค้านะครับ ที่อยู่ ในกรุงเทพนะครับ โชคชัยสี่นะครับ ก็ได้สั่งเข้ามานะครับ หนึ่งชุดนะครับ เดี๋ยวจะลองไฟก่อนส่งนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับ เป็นเตา สี่นะครับ เตาสี่ เตาสี่สามสิบนะครับ นะครับ เตาสี่สามสิบ เป็นวาล์วโยกนะครับ เป็นวาล์วโยกนะครับ ไฟสวย ไฟออกมาสวยนะครับ นะครับ ไฟออกมาสวยเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ วาล์วโยกนี่นะครับ ก็สังเกตง่ายเวลาใช้นะครับ เวลาเปิดก็ดึงเข้ามา หาตัวเรานะครับ เวลาปิดก็ แบบนี้คือปิดนะครับนะฮะ อันนี้เปิด อันนี้เปิด นะครับ อันนี้ปิดนะครับ นี่ครับ มันจะ ไม่สับสนเวลาการใช้งานนะครับ เวลาปิดก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะได้ดูง่ายครับ บางทีเนี่ย ถ้าเป็น ตัวปิดเปิดแบบอื่นเนี่ย เวลาเปิดปิดเนี่ยเราไม่รู้นะครับ บางทีเนี่ยเราเปิดถังแก๊สมาแล้ว แก๊สเข้ามาอยู่ในนี้แล้ว เราก็ไม่รู้นะครับ เราก็เอาปืนยิงเข้าไป มันก็จะระเบิดใส่หน้านะครับสำหรับรุ่นนี้ก็จะมี เป็นโครงเหล็กแล้วก็เตา เตา ซี สามสิบนี่ ของคนไทยนะครับ สังเกตนะตรงนี้จะมีที่วางนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะวางแผ่นกระจายความร้อนนะ ก็จะไม่ติด ไม่ไม่ไม่ปิดหัวเตานะครับ จะวางแบบนี้นะครับ นี่มีแผ่นกระจายความร้อนนะครับ แผ่นแผ่นกระจายความร้อนนี่จะช่วยคือช่วยลมนะครับ ถ้าลมพัดมาก็จะไม่ดับนะครับ แล้วก็มี เบ้าขนมครกนะครับ อันนี้เราตาไก่ ยี่สิบแปด หลุมตาไก่นะครับ ก็เหมาะสำหรับไว้แคะนะครับ คุณลูกค้าเลือกได้นะครับ จะเป็น เบ้าที่เบากว่านี้นะครับ ก็ได้นะครับ เพื่อว่าเวลาร่อนอะไรนี้จะได้ง่ายๆขึ้นนะครับ เวลายกอะไรนี้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็มีฝาปิดด้วยนะครับ เรามีหลายรุ่นนะครับ มีหลายขนาด อันนี้หนึ่งชุด หนึ่งหัวสองหัวสามหัวสี่หัว แล้วแต่คุณลูกค้าสั่ง หรือจะเป็นแบบสแตนเลสที่สวยๆก็ได้นะครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับ พร้อมใช้เลยนะครับ ก็รุ่นนี้ก็ประกอบด้วยฝานะครับ แล้วก็ เบ้า แล้วก็แผ่นกระจายความร้อนนะครับ แล้วก็มี หัวปรับกับสายเข้าถังแก๊สด้วยนะครับใช้หัวปรับธรรมดานะครับรุ่นนี้ห้ามใช้หัวเร่งนะครับถ้าใช้หัวเร่งแล้วเดี๋ยวไฟจะปรับยากนะครับครับก็เรียบร้อยพร้อมส่งแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเตาขนมครกขนมไข่ขนมครกสิงคโปร์หอยครกบ้าบิ่นครกนะครับรุ่นประหยัดหนึ่งหัวเตานะครับขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับที่ใช่ที่ท่านได้สั่งเข้ามานะครับเรายินดีจะส่งให้เลยนะครับขอบพระคุณมากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ